ต่อไปเรามาดูข้อที่ สิบสาม กันนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของเซตเนาะลักษณะโจทย์แบบนี้นะคะ จากการสำรวจนักเรียน สี่สิบสาม คน มี ยี่สิบ คนชอบเรียนภาษาไทย มี ยี่สิบ คนชอบเรียนคณิตศาสตร์ แล้วก็มี ยี่สิบ คนชอบเรียนภาษาอังกฤษ แสดงว่าข้อนี้เป็นเซตที่มีวงกลมทั้งหมด สาม วงใช่ปะ ใครนึกภาพไม่ออกคุณนุกวาดรูปให้แบบนี้นะคะ ใครที่อยู่ในคอร์สเนาะเราสามารถไปเรียนพื้นฐานกันก่อนได้นะ เดี๋ยวคุณนุกจะแปะลิงก์พื้นฐานไว้ให้ใต้โพสต์นี้ละกันเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะยากนิดนึง เราต้องได้พื้นฐานก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเรียนจบค่อยมาเรียนเรื่องนี้ โอเคป่ะ ค่อยมาเรียนข้อนี้เนาะ อ่ะคุณนุกเขียนอย่างนี้ก่อนนะ มี ยี่สิบ คนชอบเรียนภาษาไทย หมายความว่าในวงนี้ มีคนอยู่ ยี่สิบ คน โอเคปะ มีชอบเอ่อมี ยี่สิบ คนชอบเรียนคณิตศาสตร์ แสดงว่าในวงนี้ มีกี่คนคะ มี ยี่สิบ คน ถูกปะ มีคนชอบเรียนภาษาอังกฤษ ยี่สิบ คน หมายความว่ามีคนอยู่ในวงนี้นะ ยี่สิบ คน จากนั้นใส่ข้อมูลต่อเนาะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย มี สิบเอ็ด คนนะ ชอบเรียนคณิตอย่างเดียว อ่า เรียนคณิตอย่างเดียว อย่างเดียวอยู่ตรงไหนเอ่ย เรียนคณิตอย่างเดียวต้องอยู่บริเวณตรงนี้ ถูกปะ นี่นะ เรียนคณิตอย่างเดียวอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนเนาะ สิบเอ็ด คน คือทุกคนเข้าใจคำว่าเรียนคณิตอย่างเดียวไหม เรียนคณิตอย่างเดียวเนี่ยก็คือไม่นอกใจวิชาคณิตเลยอะนึกออกปะ คือบางคนอาจจะบอกว่าคุณนุกมีคนชอบเรียนคณิต ยี่สิบ คน แต่ ยี่สิบ คนเนี้ยมันจะมีบางคนนะที่ชอบภาษาไทยรวมอยู่ด้วย ชอบภาษาอังกฤษรวมอยู่ด้วย แต่เราไม่ต้องการคนที่ชอบวิชาอื่นนะ อยากได้คนที่ชอบวิชาคณิตอย่างเดียวมีกี่คน ก็คือมี สิบเอ็ด คน ก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเอง ก็คือเป็นบริเวณที่ไม่ซ้อนทับกับวง ใดเลยนะคะ โอเคเนาะ ต่อไปมี สิบ คนชอบภาษาไทยอย่างเดียว โอเค คนชอบภาษาไทยเนี่ยมันมี ยี่สิบ คน แต่ ยี่สิบ คนเนี้ยบางคนมันก็ชอบวิชาอื่นรวมอยู่ด้วยถูกปะ แต่เราต้องการคนที่ชอบภาษาไทยอย่างเดียวเลย ไม่นอกใจภาษาไทยเลย มีกี่คนคะ มี สิบ คนเนาะ สิบ คนอยู่ สิบ คนนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองถูกปะ คุณดูก็ระบายตรงนี้ ใครที่ไม่เรียนพื้นฐานเนี่ยมันจะจะยากนิดนึงนะคะ จะยากนิดนึง อ่ะ ตรงนี้ สิบ คนเนาะ มี แปด คนชอบเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียว ก็คือไม่นอกใจภาษาอังกฤษเลย ก็แสดงว่าอยู่ อยู่ตรงนี้ ถูกปะ ตรงเนี้ยมันคือมี มี แปด คนเนาะ ชอบเรียนทั้งสามวิชาเนี่ย สามคน ชอบเรียนทั้งสามวิชาสามคนจะอยู่ตรงไหนเอ่ย คือไอ้สามคนเนี้ยนะ อยู่ทั้งภาษาไทย อยู่ทั้งในวงคณิตศาสตร์ แล้วก็อยู่ในวงภาษาอังกฤษด้วย สามคนเนี้ยอยู่ทั้งสามวงเลย ก็คืออยู่ตรงไหนเอ่ย ก็คือเป็นส่วนที่สามวงนี้ซ้อนทับกันก็คืออยู่ตรงนี้ถูกปะแสดงว่าตรงนี้มีสามคนนะคะประมาณนี้ ทีนี้เขาถามว่าอยากทราบว่ามีนักเรียนกี่คนที่ชอบเรียนเพียงสองวิชาเท่านั้นอ่าใครเรียนพื้นฐานจำได้ไหมเพียงสองวิชาเท่านั้นต้องตอบตัวไหนคะ สองวิชาเท่านั้นต้องตอบบริเวณตรงตรงนี้เดี๋ยวคุณครูไฮไลท์ให้นะ อุ้ยสีมันใกล้เคียงเกินเป็นบริเวณตรงนี้นะอันนี้คือชอบสองวิชา ชอบสองวิชาแล้วก็คือชอบสองวิชา ตรงนี้เป็นจำนวนคนที่ชอบทั้งสามวิชา ตรงนี้เป็นจำนวนคนที่ชอบสองวิชาก็คือภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์เพราะสองวงนี้มันซ้อนทับกันตรงนี้ ตรงนี้ก็คือชอบสองวิชาเช่นเดียวกันก็คือชอบภาษาไทยด้วยแล้วก็อังกฤษด้วยเห็นปะส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนของทั้งอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนคนที่ชอบคณิตศาสตร์แล้วก็ชอบภาษาอังกฤษด้วยถูกปะก็คือชอบสองวิชา ถามว่าไอ้คนที่ชอบทั้งสองวิชาเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคือเราก็ต้องเอาสามส่วนเนี้ยมาบวกกันนั่นเองเนาะทีนี้เราจะไปหาทีละส่วนกันก่อนนะคะ เราจะอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนดูนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีทั้งหมดยี่สิบคนถูกปะ ตรงเนี้ยมีสิบเอ็ดคน ตรงเนี้ยมีสามคนรวมเป็นกี่คนละสิบสี่เนาะ แล้วไอ้สองส่วนที่เนี้ยสองส่วนที่เหลือตรงเนี้ยจะเท่ากับกี่คนคะ ทั้งหมดเนี่ยนะทั้งวงเนี่ยมียี่สิบคนมีตรงนี้สิบเอ็ดมีตรงนี้สามรวมเป็นสิบสี่ สองพื้นที่ที่เหลือตรงนี้จะมีคนอยู่กี่คน ก็คือเอาสิบสี่กับยี่สิบลบกันได้เลยถูกปะไอ้สองพื้นที่ที่เหลือตรงนี้นะก็คือมี หกคนนั่นเองถูกเปล่าจากนั้นเนี่ยเราต้องหาตรงนี้ด้วยถูกปะว่าตรงนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่ประเด็นก็คือเราก็ยังหาไม่ได้อยู่ดีถูกไหมดังนั้นคุณครูจะให้ตรงนี้มีค่าเป็น x ละกันนะคะเขียน x แบบนี้นะคือวิธีการคิดเนี่ยมันมีหลายวิธีนะทุกคนจะคิดวิธีไหนก็ได้เลยเนาะ จากนั้นเนี่ยเราจะหาค่า x ตรงนี้ได้ยังไงทุกคนดูก่อนนะว่าตรงนี้มันมีนักเรียนทั้งหมดกี่คนคะ ข้อนี้เขาบอกว่าสำรวจนักเรียนทั้งหมดสี่สิบสามคน ไม่ได้บอกเลยว่าคนที่ไม่ได้เรียนทั้งสามวิชาเนี่ยมีกี่คนแสดงว่าตรงนี้คือศูนย์คนถูกปะอ่ะเขียนศูนย์คนไปก่อนแสดงว่าตรงนี้เนาะรวมกันแล้วเนี่ยมันจะต้องเท่ากับสี่สิบสามคนนั่นเองใครที่ไม่ได้พื้นฐานเนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมันค่อนข้างยากแล้วเนาะสำหรับข้อนี้อ่ะวิธีการคิดคุณรู้จะคิดยังไงทุกคนดูนะเรารู้แล้วว่าทั้งหมดตรงนี้รวมกันได้สี่สิบสามคุณรู้คิดอย่างนี้ก่อน ตรงนี้สิบถูกปะ ตรงเนี้ย หกรวมเป็นสิบหกแล้วนะ ตรงนี้อีกสาม เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกกับสิบเอ็ด เป็นสามสิบถูกปะสามสิบบวกอีกแปดก็จะเป็นสามสิบแปดแล้วตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่คะถึงจะรวมกันได้สี่สิบสามก็เอาสามสิบแปดกับสี่สิบสามมาลบกันเนาะซึ่งก็คือจะได้เท่า ห้าถูกปะแสดงว่าตรงนี้มีห้าคนนั่นเองพอนึกออกปะเออคือเราจะทำวิธีแบบนี้ก็ได้ พอเรารู้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะหาค่าตรงนี้ได้ละ ตรงนี้เนาะมีหกคนตรงนี้มีห้าคนรวมกันก็คือมีสิบเอ็ดคนนั่นเองก็คือตอบข้อขอไข่ได้เลยก็จบแล้วนะคะประมาณนี้บางคนอาจจะทำวิธีแตกต่างกับครูนุ๊กก็ได้นะทำได้เหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยคำตอบจะเท่ากันเนาะ